สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูต้นไม้ครับ ที่ปลูกไว้รอบๆที่พักครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้บ่อปลาหางนกยูงนะครับ เพิ่งทำใหม่ อันนี้ก็จะมีคลิปอยู่ครับ เดี๋ยวรอคลิปหน้า จะมีวิธีบอกวิธีการทำครับ อันนี้เพิ่งทำใหม่ มีปลาหางนกยูง มี ปลาทอง ไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมี วิธีการทำครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันนี้ก็คือแก้วมังกรนะครับ อันนี้ชำไว้ จะไปปลูกที่สวนครับ ที่เพชรบูรณ์ ใส่ถุงไว้แบบนี้ อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งก็เพิ่ง ชำเหมือนกันครับ เพราะว่ามันต้องย้ายมาจากที่ทำบ่อปลาเมื่อกี้นี้ครับ ก็จะไปปลูกที่สวนเหมือนกัน กำลังติด อันนี้ก็ต้นเป็น ทองไหลครับ ชำไว้ เพราะว่าตัดแต่งกิ่งนะครับ ทองไหล แล้วก็สามารถชำไว้ได้ อันนี้ชวนชม ครับ อันนี้ก็เฟิร์นข้าหลวงครับ มี2ต้น ก็หน้าตาที่พักก็จะเป็นแบบนี้ครับ ห้องพัก นี่ก็จะเป็น เฟื่องฟ้า ครับ แล้วแต่อันนี้ก็ เป็นหญ้าเม็กซิกันนะครับ เพิ่งปลูกไป เดี๋ยวมาดูตอนโต นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนที่ว่าต้นที่โตแล้ว นี่ก็ กุหลาบครับ เพิ่งซื้อมาปลูก เมื่อวาน แต่ต้นนี้ที่เหี่ยวๆนี่คือย้ายมาเมื่อวาน รากเขาขาด ก็เลยมันจะเหี่ยวอยู่ แต่นี้ซื้อมาเมื่อวาน ตอนนี้ก็ทองอุไรนะครับนี่ ทองอุไรก็ปลูกง่ายครับดอกเยอะ แล้วก็สีเหลืองก็สวยดี ปลูกง่าย ออกดอกทั้งปีนะครับทองอุไร เดี๋ยวมาเลาะครับ รอบๆ อันนี้ก็ชำบัวไว้ใหม่ครับ บัวก็คือตัดใบมาครับ ตัดใบมาแล้วก็มาลอยน้ำไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นแบบนี้ นี่ไงครับอย่างนี้ เราก็สามารถขยายพันธุ์ได้เลย ไม่ต้องไปซื้อเขาอีก ซื้อรอบเดียวนี้จบเลยครับเนี่ย เป็นบัวผันนะครับมันสามารถขยายพันธุ์ทางนี้ได้ทางใบได้เนี่ยขึ้นอย่างนี้อีกสักพักก็จะต้นโตแล้วก็เอาไปปลูก นี่ครับอันนี้ก็ผมก็เพิ่งปลูกไปเดี๋ยวดูก่อน นะครับ ถ้าปลูกบัวปลูกต้นไม้น้ำพวกเนี้ยน้ำจะใสอย่างนี้เลย นี่ครับอันนี้ก็เพิ่งปลูก ยังไม่งามเท่าไหร่เพิ่ง อันนี้ครับหญ้าเม็กซิกันจะเป็นแบบนี้ ที่รีสอร์ทเขาชอบปลูกครับมันจะ พลิ้วๆเวลาลมพัดครับ อันนี้หญ้าเม็กซิกัน ขยายพันธุ์ได้โดยใช้ ต้นเหง้าครับแบ่งเป็นกอกกอแล้วก็ ชำ ปลูกง่ายครับ นี่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห ครับมะม่วงหาวมะนาวโห มะนาวนะครับนี่มะนาว ลูกมะนาวก่อน นี่ครับ ลูกเขา จำชื่อพันธุ์ไม่ได้ครับแต่ว่าลูกดกมากเดี๋ยวจะให้ดูลูกเขาที่ว่ามันแบบ นี่ครับ เนี่ยที่ว่าดกๆนี่ มันจะมีพวงหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับที่ว่าแบบมันดกจริงๆ เนี่ยครับ อย่างนี้เลย กิ่งแทบหักครับ อย่างนี้เลยครับ แล้วก็มี ลูกหม่อนครับเดี๋ยวให้ดูลูกหม่อน นี่ครับลูกหม่อน ดกมาก ลูกหม่อนนะครับ ถ้าเราตัด ถ้าเราปล่อยเข้าไปมันจะไม่ออกลูกนะครับ เราต้องตัด พอหมดลูกปั๊บเราก็ตัดเลยครับ มันก็จะออกลูก แตกยอดใหม่พร้อมลูกครับ อย่างนี้เลย พอเขาหมดลูกปุ๊บเขาก็จะแตกยอดแล้วก็เราก็ตัด แล้วเขาก็จะแตกใหม่แล้วก็จะออกมาพร้อมลูก อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้เลย ถ้าไม่ตัดก็คือเขาก็จะไม่ออกครับ งามแต่ใบ นะครับลูกเขา แล้วก็มีตะไคร้ครับ ตะไคร้ก็ปลูกไว้กินได้ มะขาม แล้วมะขามครับ ใส่ต้มไก่ต้มปลา ปลูกไว้ต้นเดียวก็พอครับ ทำข้าว อันนี้ตรงนี้กลายเป็นบ่อปลาคาร์ฟแล้วครับ น้ำขุ่น แต่น้ำเขียวแล้วโดนแดดเยอะ เนี่ยครับ มะนาวที่ว่าดกๆ อันนี้ต้นมะตูมแขกครับ มะตูมแขก ปลูกอย่างละต้นสองต้นครับ เอาไว้กินอันนี้ไปกินกับลาบอร่อยมาก นี่เป็นพริก นี่ก็พริกครับกำลังงาม แต่ยังไม่มีลูก ตอนนี้ก็พริก อันนี้ก็กระเจี๊ยบ แต่นี่เป็นกระเจี๊ยบไทยนะครับ กระเจี๊ยบไทย พามาดูซีกนี้ครับ อันนี้กำลังปลูกก็คือ เป็น บวบครับ บวบงูกับบวบหวานครับ ก็คือเมล็ดพันธุ์ผมอะปลูกไว้ปีที่แล้วมันมี เมล็ดเยอะครับ ผมก็เลยปลูกโรยไปทีครับ ไม่ได้ซื้อเขาแล้ว ซื้อรอบเดียว ก็เก็บ ลูกที่แก่ไว้ครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ นี่มะ ก็เป็นมะเขือครับ เพิ่งปลูกใหม่ กะเพรา นี่ก็เป็นตะไคร้ครับเพิ่งปลูกใหม่ชุดนี้ปลูกใหม่มะกอปลูกใหม่ กล้วยหอมนี่ครับกล้วยหอม กล้วยหอมทอง นี่ครับหนึ่งต้น เมื่อก่อนปลูกเยอะครับแต่ว่ามันก็จะถ้าปลูกเยอะมันก็จะปลูกต้นไม้อื่นไม่ได้มันจะงามก็เลยแบบว่า มันจะคุมต้นไม้อื่นนะครับก็เหลือไปแค่นี้นี่ครับ ก็เครือใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็ชมพู่ครับ ชมพู่เพชรสามพราน แต่หมดลูกไปแล้ว นะครับบวบ ตรงบวบมันก็จะมีต้น อะไรนะ นึกไม่ออก <laughs> สาวรสครับต้นสาวรสอยู่ข้างบนแต่ยังไม่เป็นลูกครับ นี่ก็ฝรั่งกิมจู ต้นแค่นี้อยู่จะได้กินไปแล้วลูกหนึ่งเป็นของแท้อยู่ครับ ซื้อของก็กลัวแบบ กลัวแม่ค้าหลอกนะครับว่าแบบ เราจะได้ของพันธุ์แท้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เห็นลูกครับถึงรู้ว่าเป็นพันธุ์แท้อะไรอย่างเงี้ย ต้องเลือกร้านที่เราไว้ใจได้ด้วย นี่ก็มะเขือพวงครับ มะเขือพวงก็ต้นเดียวก็พอกิน นี่ก็เป็นกาแฟครับ กาแฟจากเชียงราย พี่เขามาฝากไว้ อันนี้มะเดื่อฝรั่ง มะเดื่อฝรั่ง อันนี้ก็ต้นยอครับ นี่คือชะอม นี่ครับชะอม อันนี้พริกไทยครับ พริกไทยนี่ปลูก2 ปีนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ปลูกกับต้นสะเดาครับ อันนี้ก็ กล้วยไม้ช้างครับ ช้างกะช้างแดง ปลูกไม้กับต้นสะเดา เนี่ยครับเพิ่งตัดไปชะอม ต้นใหญ่ กำลังแตก ก็จะมีใบยะนางนะครับ คู่กันไปเลยแกงหน่อไม้ ใบยะนางนะครับ เวลาแกงหน่อไม้ก็จะได้กินแบบสดๆไปเลยไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด สดกว่าอร่อยกว่าครับเวลาแกง อันนี้ก็ นะครับ ต้นกล้วยมาดูใกล้ๆอันนี้ก็เป็นฝรั่งเหมือนกันครับ กำลังแตกยอดออกดอก นี่ครับ กำลังออกดอก มะม่วงก็มีนะครับเนี่ย ต้นมะม่วงนี่มะม่วงน้ำดอกไม้มันครับ ยังไม่ได้กินลูกเลยซื้อมาปลูก2 ปีกว่าแล้วต้นละ150ใบชะพูนะครับ จริงๆมันงามมากแต่ว่าผมเพิ่งตัดไปมันรก ยุงมันเยอะครับใบใหญ่ๆถ้า งามๆก็จะใบใหญ่ๆอย่างนี้เลย ตรงนี้เพิ่งตัดไปนะครับกำลังจะแตกออกใหม่ นี่องุ่นนะครับต้นองุ่น อันนี้ก็เพิ่งหมดลูกไป มันโดนฝนครับองุ่นอ่ะนี่ผมเพิ่งตัดไปใหม่ เนี่ยครับพวงที่มันเน่าๆแห้งๆเนี่ย ครับพวงที่มันเน่าๆแห้งๆเพิ่งตัดไปนี่ก็ถ้าตัดใหม่เขาก็จะ แตกยอดพร้อมดอกครับแต่ว่าแล้วแต่เป็นช่วงๆบางช่วงก็อาจจะดอกออกดอกเยอะ นี่ครับ มีมะกอฮอลแลนด์ นี่ยังไม่เป็นลูกครับ อันนี้ก็มะกรูดนะครับ ก็แตกยอดงาม อันนี้มะเขือครับ เพิ่งทำสาวใหม่เพราะว่ามันต้นมัน ไม่ค่อยงามครับก็เลยตัดแล้วก็ให้มันแตกใหม่เลยยังไม่มีลูก ส่วนนี้ก็เป็นอ้อยครับ อ้อยแบบกิน สดนะครับ นี่ ลำขนาดนี้ ก็ตะไคร้ด้วย หน้าฝนมันก็จะเขียวไปหมดเลยครับ นี่ก็ ผักไผ่ครับ ชัดไหมผักไผ่ ปลูกในน้ำได้ครับ เนี่ยครึ่งบกครึ่งล่างนี่เขาจะงาม ใบเตย ใบเตยก็เพิ่งตัดต้นใหญ่ไปเพราะมันรกครับ กำลังขึ้นใหม่ จะให้ดูนี่ครับ น้อยหน่า อันนี้เก็บไปกินแล้ว นี่ครับ อันนี้ นี่ครับ น้อยหน่า แก่แล้วลูกนี้ นี่ครับ จริงๆเป็นดกนะครับก็เก็บไป กินหลายรอบแล้ว มันแก่ไม่พร้อมกันอย่างเงี้ยครับ นี่แบบนี้ครับ แต่นี่เป็นนอกฤดูเพราะว่าของเขาถ้าเป็นฤดูมันคือเพิ่งออกดอกครับในผมตัด แล้วก็รดน้ำมันจะแตกยอดใหม่พร้อมดอก แล้วนี่ก็เป็นใบมะกรูด ครับ มะกรูดปลูกไว้ 2-3 ต้นครับ ก็คือปีนี้โตเยอะแล้ว แล้วก็คือว่า พอกินแล้วครับ อันนี้ นี่จะเป็นลูกปลาคาร์ฟนะครับ ที่ถ่ายคลิปไปครั้งก่อน อันนี้เริ่มโตแล้ว นะครับ เริ่มโตแล้วครับเยอะมาก น่าจะหลายร้อยอยู่ครับ ดูเขาวน อันนี้ก็คืออายุ น่าจะเกือบ3 อาทิตย์แล้วมั้งครับเนี่ย3 อาทิตย์ เกือบ20 วัน กินอาหารปลาดุกเลยแล้วครับอันนี้ ครับเยอะมากเลย ก็เป็นการทดลองเพาะนะครับไม่ใช่แบบว่ามืออาชีพ นี่ครับ กำลังเริ่มจะมีสีแล้ว เยอะมาก แต่นี้ใช้ออกซิเจนนะครับแต่ไม่มีกรอง ต้นไม้ก็โล่งๆหน่อยผมเพิ่งตัดไปครับ มันยุงมันเยอะ ตัดแล้วให้เขาแตกใหม่ นะครับให้ดู เยอะมาก ก็ที่มีเยอะนะครับที่แค่ประมาณสัก10 เมตรคูณ20 เมตรนะครับแต่ก็ไม่ได้ปลูกทั้งหมดก็เหลือที่ว่างๆก็ปลูกเป็นแบบ พอได้กินนะครับ มีไผ่ก็มีครับไผ่กิมซุงแต่มันเดินไปยากอยู่นู้นนะครับเนี่ยอันนี้ไผ่กิมซุงกับมะกอต้นนู้นก็ มีลูกอยู่ครับ มะกอต้นนู้นนี่ก็คือไผ่กิมซุง ครับ เดี๋ยวพาไปดูในห้องครับ ในห้องก็จะมีเลี้ยงปลาอีก นี่ครับมาดูในห้อง ก็จะเลี้ยงปลาครับ2 ตู้แต่จริงมี3 ตู้เมื่อก่อนมีตู้ไม้น้ำอยู่ตรงนี้ตู้หนึ่งแต่ว่าตอนนี้เลิกเลี้ยงไปแล้วเพราะว่า เอาไว้พักปลาทองอะครับปลาทองเวลาซื้อมาใหม่มันต้องกักโรคกักอะไรก็เลย เลิกเลี้ยงตู้ไม้น้ำไปก่อน ก็เอาพวกปลาหางยูงไปข้างนอกอะครับ ปลาทองคือซื้อมานี่ก็คือว่า อยากจะเพาะลูกเองครับ อยากทดลองเพาะก็เพาะไปหลายรอบแหละแต่ว่าก็อยากได้คือชุดนี้ก็คือว่าซื้อมาตัวดีๆสวยๆครับ แต่ว่าเวลาตั้งใจก็เพาะยากครับถ้าตั้งใจทำก็กลายเป็นแบบว่ายังไม่ได้ลูกเลยตัวสวยๆคอกที่แล้วก็ตายไปที่100 กว่าตัวนั้นก็100 กว่าแล้วก็ตายไปแล้ว นะครับ นี่ริวกินอันนี้ซื้อมา ที่สนามหลวง2ครับตัวละ เนี่ยครับตัวละ150แต่ลดให้เหลือ100เดียวดูไซส์แบบใหญ่มาก อย่างพวกนี้ก็200นะครับไซส์นี้เลยนะครับเนี่ย แต่น้ำมันจะขุ่นๆหน่อยเพราะว่ามัน ตัวนี้ยังไม่มีกรองตัวนี้ก็คือให้ออกซิเจนอย่างเดียว เราใช้หินแบบหินนะครับเป็นตัวดักขี้ปลา ยังไม่ได้ทำกรองให้ ก็ให้อาหารปลาดุกเลยครับมันก็คือน้ำจะขุ่นแบบนี้แหละ น้ำมันจะไม่ใส อย่างนี้ครับตัวละ50 บาท ที่สนามหลวง ไม่ใช่ที่สมบัติบุรีนะครับ เนี่ยอย่างนี้100นะครับอย่างเงี้ยตัวละ100นี่50 บาท ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับแต่ยังไม่ได้ลองเพาะชุดนี้ ให้กักโรคให้หายดีก่อนครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ตู้เปล่า นะครับมาดูตู้หนึ่งก็ตู้นี้เป็นตู้ปลาคาร์ฟจักรพรรดิ ครับนี่คืออีกตู้หนึ่ง อันนี้เลี้ยงปลาคาร์ฟจักรพรรดิอย่างเดียว ก็ที่ทำคลิปบ่อยๆครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ต้องมีกรองครับออกซิเจนแล้วก็กรอง เลี้ยงมาหลายปีครับ3 ปีตัวใหญ่มาก นี่ครับกองก็จะเป็นอย่างนี้เลย อาหารเนี่ยครับอาหารผมเลี้ยงอาหารปลาดุกง่ายๆเลย เพราะอาหารแพงๆก็เลี้ยงไม่ไหวครับมันกินเยอะมาก นะครับกองก็กองแบบนี้เลย ถ้าไม่อยากเปลี่ยนน้ำก็ ยกเปลี่ยนใยแก้วเอาครับง่ายๆ แต่ผมก็เปลี่ยนเดือนละครั้งครับเปลี่ยนน้ำครึ่งตู้ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปน้ำประปาก็ได้ เพราะมันมีน้ำเก่าอยู่แล้ว นะครับเดินออกมาเดินออกจากห้องปั๊บ ก็เป็นนี่นะครับ บ่อปลาอีกบ่อหนึ่งเลยอย่างนี้เลย ครับผม ขอจบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ